สวัสดีพี่น้อง สิกินซูชิเขาก็ยังบ่เปิด บ่แม่นร้านเก่าร้านใหม่หน้าสถานีรถไฟ ร้านอาหารไทยก็ยังบ่เปิด เขาเปิดห้าโมง ห้าโมงเช้า อันนี้แค่ สิบเอ็ดโมงคันสิกิน พวก ขนมปังซับเวย์อะโอ้ พาพี่น้อง สถานีรถฟอกรถไฟไปพี่น้องคลายเครียดก่อน เครียดมากทุกเรื่องตัวนี้ เครียดซะทุกเรื่อง ปากว่าไม่แต่ใจมันอดบ่ได้นะพี่น้องเอาถอยสิถ่ายรูปพี่น้องเบิ่ง สถานีรถไฟค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์ตรงนั้นแหละ ตรงรถอันบรรทุกเลี้ยวนะ ขากลับแต่ว่าตอนนี้ ย่างเล่น คลายเครียดก่อน นั่นนะว่าสิกินร้านซูชิร้านนั่นก็บ่เปิด เช็คกันเช็คในอัน เฟซบุ๊กร้านอาหารไทยทุกร้านเปิดตอนสิบเอ็ดโมง มื้อนี้สิบโมงกว่ายังบ่ได้เปิดก็เลยสิบ่ได้กิน อันนี้ร้านขนมปังเพิ่นบ่มีหม้องนั่งให้กินกาแฟ โอ้ยเนาะ ทำไรล่ะไม่อยากกลับบ้านตอนนี้น่ะเบื่อเซ็ง เดินเล่นในเมืองบ่พี่น้องเฮา ไป อุ๊ยแม่ข่อยสะดุดเกือบปากคาบแป้น พาพี่น้องย่างเล่นในเมือง ที่จริงคือรถเมล์ตรงนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าไปขึ้นข้างหน้าคุณก็ได้ ย่างเล่นแก้เซ็งหานั่งแวะกินกาแฟกาแฟ คลายเครียดก่อนพี่น้อง กลับไปก็ไปนอน อยู่ในห้องคือเก่า ลดความเครียดคลายความเบื่อหน่าย คันสิไปหาแม่พิน ไปขี้คร้านต่อรถเมล์ ไปเล่นนำแม่พินก็ได้ เฮ้ยข่อยว่าสิกินเจ้าก็บ่เปิดเนาะ ชูชิซิตี้นี่ ยังบ่ถึงเวลา ประตูยังงับไว้อยู่ เครียดในหลายๆอย่างพี่น้องบ่ได้เครียดเกี่ยวกับเครียดกับเรื่องสอบก็เครียดเครียดกับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ ถ้ามีความเครียดปั๊บอาการแม่น้อยสิบ่ค่อยดี นิดๆหน่อยๆสิ กระตุกน่ะ หงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่าย มันจะเป็นน้อยๆ เป็นเศร้าเป็นเสียใจนะ แต่ว่าก็ เฮ็ดจั่งใดได้ชีวิตต้องเดินต่อไป โอ้ยเขากำลังซ่อมกำลังแซม พู้นน่ะ ดูในเมืองสิ แต่ว่าบ่ซื้ออาหารไทย บ่แวะซูเปอร์มาร์เก็ตไทยดอกเพราะว่า มันหน่อยก็มีหมดซุอย่างเลย พยายามกินของในตู้แช่ออกก่อน มันหลาย ซื้อไปแล้วมันก็ถม ซื้อไปของเก่าก็บ่ได้กิน กินแต่ของใหม่บัดนี้ นี่ก็ร้านไทยคือกันพี่น้อง แต่ว่าไทยนวดนะคะ ไทยมัสซาจ อุ้ย อยู่ในจังหวัดนี่ ร้านนวดไทยหลายอยู่เด้ ข้างหน้านั่นก็แม่นหมองแม่น้อยสิย่างผ่านนี่ก็แม่น ร้านไทย ร้านอาหารไทยก็อยู่ข้างหน้าก็เปิดสิบเอ็ดโมงก็บ่ได้กินนำเขาอีกแหละ สิย่างไปห้างบ่เลาะเล่นเลาะหัวไปเนาะพี่น้อง หาย่างในซิตี้ อันนี้ก็บุฟเฟ่ค่ะ ซูชิคือกัน เปิดสิบเอ็ดโมงคือกันไฟบ่ทันได้แจ้งอยู่ บ่ได้กินดอกห่ามึงเอ้ยไปไสก็ได้ นี่ร้านน้องแอม ร้านน้องแอมก็บ่ทันได้เปิด โอ้บ่แม่นอีกซอยหนึ่งหลง ขออภัย หลงย่างหลงทาง ซอยข้างหน้าจังสิแม่น เฮ้ย เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่น้อยนะวันนี้ ตลอดเลาะคลายเครียดสิ กลับบ้านไวก็เท่านั้น พ่อใหญ่ก็สิถามให้ได้โทรหาพ่อใหญ่ คันบ่เห็นเมียโทรก็คือสิฮู้แล้วละมั้ง เดาได้แล้วแหละ พาพี่น้องเมืองเมืองก่อน มันยังเช้าอยู่พี่น้อง อยากกินแต่มันไม่เปิด ร้านอาหารสิเปิดสิบเอ็ดโมงพุ่นน่ะ ย่างรอ นี่ร้านน้องแอมจังสิถือเปิดแล้ว แต่ว่าบ่เข้าไปดอก เพราะว่า เข้าไปน้ำสดบ่ได้ ซื้อหลายอย่างวันนี้ก็เหลือ ของเก่าบ่ได้กิน กินแต่ของใหม่ เอาไปยามใดก็ไปยัดทับกันไว้แล้วก็ได้แต่จกแต่ของใหม่ออกมาเนาะ ร้านต้มยำบ่ได้เปิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเขาเจ้ามีบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเปิดสิบเอ็ดโมงคือเก่า นี่ค่ะร้านนวดคือกัน เบิ่งชีวิตผู้คนในจังหวัด ร้านต้มยำน่ะแซ่บทุกอย่างเลยแม่น้อยมากินนะ แต่ว่าเขาเปิด ยังไม่เปิด เขาเปิดสิบเอ็ดโมงเอ้าบ่ได้กินอีกคือเก่า อันนี้กับผับ ที่แม่น้อยมักมาเที่ยวแต่ว่า บอกแต่สมัยมี power ซุมื้อนี้ แม่บีชวนมึงไปโลด บ่ไปดอกกูขี้คร้าน บ่โหดบ่หาว บ่จูดบ่จ้าวพี่น้อง ไปหันกะร้านอาหารไทยแต่ว่าก็ยังบ่ได้เปิด ร้านนั้นก็แซ่บ เดี๋ยวย่างก่อนพี่น้อง ในเมือง แต่ก่อนหม้องนี้เขาจัดงานไทยได้พี่น้องสถานที่จัดงานไทย แต่ บ่ได้จัดหลายปีแล้ว เฮ้ยนี่เข้าไปในเมืองแล้ว ไปห้างไปหาเลาะห้างนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดินเข้าไปในห้างกันดีกว่า มาถึงแหล่งช้อปปิ้งแล้ว ค่ะ ซูชิตรงนี้ก็มี อาจจะ ไม่ใช่อันที่เราอยากกินมันก็มีคือกันเบิดแหละแต่ว่า ก็เลือกอยู่ได้เห็นว่าก็ได้เลือกห่านเสยอยู่ได้ วันนั้นแหละมึงมาหาหมองกินบ่มีอยู่สิว่าอยู่เลย อ่ะบรรยากาศในเมือง เก็บตก เออร้านนี้ก็มีซูชิร้านใหญ่ แต่ว่า ย่างเลาะน้ำห่างก่อน เอาความอุ่นก่อน เสื้อตัวใส่นี่ก็ ซิปขาดพี่น้อง มึงหาแต่แนวเสียเงินเนาะ กูจะได้ซื้ออีกแล้วหามึงเอ้ย ซิปขาด เสียบบ่ได้เกือบเข้าบ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งหามันมีเสื้อ กันหนาว ก็สิซื้อคันมัก เออร้านกาแฟร้านนี้ก็น่านั่งอยู่เอสเปรสโซ่ บ่ฟ้าวบ่ฟังมื้อนี้แต่ว่าสิโทรไปบอกพ่อใหญ่อยู่ดอกเดี๋ยวเราสิห่วง ร้านขายดอกไม้เนาะ ตรงนั้นก็แม่นค่ะขึ้นไปทางก็ห้างนี่ก็ห้างน่าสิเข้าไปตรงนี้ โรงหนังอยู่ข้างเทิงนะ น้องขวัญน่ะมักมาเบิ่ง ป้าไปดูหนังที่เย็บแล้วโอ้ยนิมนต์มึงว่ะ กูบ่มัน ขอย่างในห้างก่อนเด้อ ได้หยังสิรายงาน อยู่ในห้าง เดินดูเสื้อผ้านะคะ ชิวๆคนเดียว โทรไปบอกพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่ว่าอย่าเพิ่งจองนะเธออย่าเพิ่งจองโดยเด็ดขาดว่าซั่น เธอเครียดมากไปแล้วเธอต้องพักผ่อนโอกาสที่จะสอบใบขับขี่มันยังมีอีกเยอะ ทอได้ลุงเฮ็ดใจสบาย ประวัติเธอยังมีไว้เวลาเฮ็ดตั้งห้าปีว่าซั่น เธอเฮ็ดได้ทุกอย่างหมดแล้วเหลือแค่สอบอันใบขับขอเขียนนี่แหละคันขอเขียนผ่านเธอก็สอบขับก็จบแล้ว บ่ต้องฟ้าวฉันเข้าใจมันบ่แม่นเรื่องง่าย ตอนนี้เธออยู่ไสว่าซั่นฉันเบื่อฉันเมื่อย ฉันอยากพักผ่อนสบายอารมณ์ของฉันนำห้างนำหยังก่อนเด้อฉันยังบ่กลับบ้านพ่อใหญ่ได้ว่าดูแลเจ้าของนะว่าซั่น อันคันสิกลับมายามใดจั่งโทรบอกว่าซั่นนะแม่น้อยก็สิพักผ่อนไปก่อนนะคะ หลังจากย่าง พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มากินอาหารเนาะค่ะ กินบุฟเฟ่ที่ร้านภูเก็ต โอ้ที่ร้านหัวหินนะคะ หัวหินไทยเรสตอรัง ในจังหวัด แล้วก็ซื้อ ผัดไทยไปฝากพ่อใหญ่ค่ะ แม่สิท่ารถเมล์รถเมล์ยังบ่มานะคะ รถเมล์แม่น้อยไปต้องสาย สี่สิบเอ็ดถ้ามันมามันสิมาทางนี้เนาะ น่าสิอีกบ่กี่นาทีแม่น้อยสิข้ามไปท่า กินบุฟเฟ่ต์แม่น้อยก็ไทยเห็นอาหารนิดๆหน่อยๆเพราะว่า คนมันหลาย แม่น้อยมากินนะ คนเยอะมากนี่ กรมแรงงานพี่น้อง อันนี้คือกรมแรงงานจังหวัด แม่น้อยสิย่างไปขึ้นรถเมล์ข้างหน้าพุ่นนะคะ คนมันเยอะ ถ่ายไม่ได้เพราะว่า มันแน่น เขาก็เกรงใจคนที่เขาอยู่ทางข้างนะคะ เพราะว่าคนเขามากินข้าวเขาก็มาพักผ่อนรีแลกซ์ ก็เป็นการดี แม่น้อยก็ได้นั่งกินข้าวใส่สมองคิดอีหยัง ไปเรื่อยๆเนาะ จากร้าน มาป้ายรถเมล์ก็ย่างบ่ถึงสองนาทีดอก ไปเบิ่งของแล้วก็บ่ได้ซื้อหรอกค่ะ เพราะไม่มีสิ่งของที่เราอยากได้ เสื้อกันหนาวกะ รูดซิปสิบ่ได้พี่น้องมันมองมองที่ว่าเราเอาตัวเสียบซิปนะมันเสีย มันขาดมื้อเช้านี่ เดี๋ยวค่อยหาซื้อมันต้องได้ซื้ออยู่แล้วล่ะ มันบ่ถูกใจแม่น้อยย่างเบิ่งหลายร้านล่ะ นี่ค่ะตรงขึ้นรถเมล์ เขาเจ้ายืนท่าอยู่ เดี๋ยวรถเมล์แม่น้อยก็มา เอาละค่ะ ท้อแท้ แต่ไม่สิ้นหวัง พักผ่อน พักสมองแล้วก็สิกลับบ้านแล้วนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ